เราไม่หวงสูตร เพราะเราอยากให้ทุกคนมีรายได้ เราก็เป็นคนหนึ่งที่ ผ่านเรื่องร้ายๆแย่ๆมาเยอะ เราก็อยากจะแบ่งปันอาชีพ ขายของอะเนาะแม่ค้า ถ้าเราคิดเห็นกำไรเยอะไปมันจะทำให้แบบ อันนั้นนิดนี่หน่อยของมันก็จะให้น้อยให้อะไรมันจะแบบยังไงล่ะ ลูกค้าเขาจะรู้เขาจะรู้สึกได้เองเลย อยากจะให้เพื่อนๆที่เราแบ่งปันอาชีพให้ไปทำเนี่ย อยากจะให้ คิดเห็นเราเป็นตัวอย่าง จะได้สู้ว่าเราก็คนคนหนึ่งที่คนเดียวผู้หญิงคนเดียวตัวคนเดียวที่ ยังสามารถ เลี้ยงลูกน้องเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวได้
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SpeedFoods Channel นะครับ เพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้นะฮะผมพาทุกคนมาอยู่ที่ร้านพี่สุนะครับ ร้านมันฝรั่งทอดกรอบ เจ้าดังเจ้าใหญ่ นนทบุรีนะครับ อยู่ที่อำเภอบางใหญ่ตำบลเสาธงหินนะครับ ตรงข้ามด้านหลังนี้ก็จะเป็นเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ วันนี้นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วตอน EP 1มีเพื่อนๆหลายคนสงสัยนะครับว่า ราคา 30 บาทได้จำนวนกี่ชิ้น ราคา 40 บาทได้กี่ชิ้น ราคา 50 บาทได้กี่ชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะได้กี่ชิ้น เดี๋ยวจะไปพูดคุยกับพี่สุด้วยนะครับ ว่าก่อนที่จะมาเป็นร้านมันฝรั่งทอดกรอบเนี่ยทำอะไรมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ธรรมดาแหละครับ
เพราะว่าต้องนำเข้าจากต่างประเทศอย่างเดียวเลยมันที่ประเทศไทยเราหมดหน้า ชิ้นใหญ่ๆเลย วันหยุดวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นวันที่ไปซื้อวัตถุดิบก็คือมันฝรั่ง มันฝรั่งเราจะไปซื้อที่ตลาดไทยสี่มุมเมืองก็มีแต่ต้นหัวเรือใหญ่เลยอยู่ที่ตลาดไทย มันจะเป็นห้องเย็นนะคะอยู่ที่นั่นเราก็จะไปซื้อต้นขั้วเลย แล้วพอหลังจากซื้อมาวันอาทิตย์เนี่ยกลับมาเนี่ยคือว่าหมดวันแล้ว ทับไปซื้อของนี่เตรียมของก็คือหมดวันแล้ว เช้าขึ้นมาวันจันทร์ที่ต้องเตรียมของมาขายเนี่ยขั้นตอนแรกเลยก็คือปอกเปลือกออกก่อน ปอกเปลือกออกแล้วนำไปแช่น้ำเปล่าธรรมดาเลยล้างยางมันออกเพราะมันฝรั่งมันมียาง ล้างเสร็จก็นำมาหั่น เสร็จนี่ก็คือต้องหั่นแล้วโยนลงน้ำเลยเพราะยางมันจะออกอยู่ตลอดเวลา แช่น้ำไว้ประมาณไม่เกิน20 นาที ค่ะเพื่อให้มัน ล้างทำความสะอาด จากนั้นก็นำขึ้นมาใส่ตะกร้า ตะกร้าก็จะเป็นตะกร้าแบบตะกร้าผลไม้ตะกร้ามีรูค่ะแบบ สะเด็ดน้ำไว้ให้มันแห้ง เพราะถ้ามันแห้งมันจะอยู่ได้ถ้าเราขายไม่หมดมันก็สามารถไว้ข้างนอกไม่ต้องแช่ตู้เย็น ไว้ข้างนอกผึ่งไว้ข้างนอก อยู่ได้ขายได้อีกวันรุ่งขึ้นก็ยังขายได้อยู่ไม่ต้องเก็บแช่ตู้เย็นย้ำว่าไม่ต้องแช่ตู้เย็นเพราะถ้าแช่ตู้เย็นแล้วมันจะเป็นเหื่อ มันจะเป็นเหื่อเป็นน้ำแล้วทำให้มันเสียง่าย มันก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ถ้าคนที่ไม่เคยทำก็ ดูในคลิปได้นะแล้วก็ลองทำกันดูเราไม่หวงสูตร เพราะเราอยากให้ทุกคนมีรายได้เราก็เป็นคนหนึ่งที่ผ่านเรื่องร้ายๆแย่ๆมาเยอะ เราก็อยากจะแบ่งปันอาชีพให้กับคนที่ตกงานคนที่ไม่มีอาชีพอะค่ะ อะไรเนาะ จะเอารูปให้ดูซะหน่อยเดี๋ยวหาก่อน คุณมีไลน์ไหมเดี๋ยวส่งรูปไปให้ ทำไมถึงต้องทอดสองครั้งเนาะเพราะว่า ทอดครั้งหนึ่งใช้ มันฝรั่งประมาณ3 โลในกะละมัง ถ้าเราจะทอดลงไฟทีเดียวมันเป็นไปไม่ได้ เพราะการที่เราทอดไฟครั้งแรกกว่าเราจะทอดหมดในกะละมัง ครั้งแรกที่เราหยอดลงไปมันจะเกรียมก่อนมันจะไหม้ก่อนเราเลยต้องตักขึ้น ตักขึ้นแล้วก็พอเราทอดเสร็จหมดในกะละมัง เราถึงจะเอาของทั้งหมดไปลงอีกกะละมังหนึ่งแล้วก็จับเวลา มันจะได้สุกพร้อมกัน จับเวลากระทะละ10 นาทีค่ะ แล้วก็ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้เราทดลองมาหลายแบบแล้ว มันสีมันจะออกมาไม่เหมือนกัน สีบางอันก็จะเข้มบางอันก็จะไม่เข้มมันก็เลย ต้องดัดแปลงไปเลยดัดแปลงคิดสูตรไปเรื่อยๆจนมาได้สูตรนี้ที่มันจะออกมาสุกพอดีกันสุกเสมอกัน มันก็เลยเป็นขั้นตอนที่ว่าคนจะถามเสมอว่าทำไมต้องทอดสองครั้ง มันก็เลยนี่แหละเหตุผลคือมันทอดทีเดียวไม่ได้เพราะมันจะเกรียมก่อนใช่ แต่ละคน เอาเลยไหมเดี๋ยว ก็ นับในใจนะ50 ทีได้ เอาให้แบบ มันอมน้ำมันแถมแป้งก็ตัวแป้งอะแข็ง แล้วถ้าเกิดว่าคุณใช้ไฟแรงแรงไปกว่าคุณจะเอาของขึ้นหมดจากกระทะของมันก็เกรียม มันก็เลยแบบใช้ไม่ได้จริงๆไอ้เครื่องไอ้สะบัดน้ำมันอะนะ เราก็เลยคิดว่า ทางที่ดีที่สุดใช้แรงงานคนนี่แหละ <laughs> ใช้คนดีกว่า ใช้คนแล้วก็สลับสลับกันไปช่วยๆกัน ทำทันหรือเปล่า ขายของอะเนาะแม่ค้าถ้าเราคิดเห็นกำไรเยอะไปมันจะทำให้แบบ อันนั้นนิดนี่หน่อยของมันก็จะให้น้อยให้อะไรมันจะแบบยังไงล่ะลูกค้าเขาจะรู้เขาจะรู้สึกได้เองเลยการขายของแม่ค้าถ้าเราเป็นผู้ให้มันก็จะได้รับเยอะกว่าอยู่แล้วนะลองไปแบบ ทำกันดูเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเรายิ่งให้ มันจะได้รับเยอะขึ้นและได้รับมากแล้วแบบผลตอบรับก็จะดีอะไรมันก็จะดี
บาร์บีคิว30
เพื่อนๆทุกคนครับเดี๋ยวผมพาทุกคนมารู้จักกับพี่สุนะพี่สาวใจดีท่านนี้นะครับที่ ให้เพื่อนๆหลายคนนะไปมีอาชีพอยู่หลายคนแล้วนะครับ วันนี้ ผมพาทุกคนมาคุยมาสนทนากับพี่สุนะครับว่า ความเป็นมาของมันทอดนี้เป็นยังไงครับ สวัสดีครับพี่สุครับ ผมขอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่สุนะครับสบายดีไหมครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ก็เรื่อยๆ
เรื่อยๆนะฮะ เป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ช่วงนี้ก็ ผลการตอบรับก็ดีดีมากจาก ที่เคยแบบ ขายได้เรื่อยๆก็ผลตอบรับก็ดียอดขายก็เพิ่มขึ้น
ครับผม พี่สุมาเริ่มทอดมันฝรั่งขายนี้ตั้งแต่ตอนไหนฮะ
มันฝรั่งนี้แรกเริ่มเดิมทีก็ จะทำเป็นอาชีพเสริมเพราะว่าสามีก็มีการงานหน้าที่ที่ดีเป็น ระดับหัวหน้าช่าง แต่ก่อนก็จะกินเงินเดือนสามีค่ะเป็นหลัก
ใช่
ทีนี้รู้สึกว่าลูกเข้าโรงเรียนแล้วอะไรแล้วก็เลยลองหาอาชีพทำ ก็ทำมาหลายอาชีพเหลือเกิน เริ่มจากไป ขายหมูปิ้งในโรงเรียนที่ลูกเรียนอยู่ ก็ขายได้ไม่เท่าไหร่ก็เขาก็ให้เลิกขาย พอให้เลิกขายเราก็เปลี่ยนมาขายหลายอย่างมากไหนจะขายพวกกระเป๋าแฟชั่นขายตุ๊กตาล้มลุกขายผักตามตลาดนัด ขายมาทุกอย่าง จนแบบ ตลาดนัดที่บางบัวทองไม่มีมันฝรั่ง ไม่มีมันฝรั่งทอด แบบนี้ ทีนี้ลูกเนี่ยเป็นคนชอบกินมันฝรั่งมาก ทีนี้ไปซื้อตามห้างดังร้านใหญ่ๆที่ ร้านใหญ่ๆก็ ซื้อมาก็กินไม่หมดเราก็เลยว่าลูกชอบกินแต่ทำไมเวลาไปซื้อมากินไม่หมดก็เลย ลองซื้อมันฝรั่งสดมาชุบแป้งทอดให้ลูกกินเริ่มชุบจาก เห็ดเข็มทองมันฝรั่งทีนี้มันฝรั่งมันกินดีทีนี้ก็เลยคิดว่าที่บ้านบอกอุ้ยอร่อยก็เลยลองทำขายก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นทำให้ คิดไอเดียขายมันฝรั่งแบบนี้แนวนี้มาเลย แล้ว จากนั้น ทำได้ไปสักพัก ผลการตอบรับก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆก็พออยู่ได้ แต่เมื่อ2 ปีที่ผ่านมาที่มีโควิด สามีได้ไปฉีดวัคซีน ไปพร้อมกันเลยผัวกับเมีย ไปฉีดวัคซีน ฉีดวัคซีนไข้ซีโนแวคกับแอสตราช่วงที่มันออก
ช่วงที่เขาให้ฉีดใหม่ๆใช่ไหม
ที่ออกมาใหม่ๆเลยใช่
ใหม่ๆเลย แล้วเกิดอะไรครับพี่ตรงนั้น
เกิดอะไรขึ้นหลังจาก2 อาทิตย์ต่อมาเขาก็จะบ่นว่าแน่นหน้าอก ปวดขาเธอผื่นขึ้น เราก็คิดแต่ว่าแฟนทำงานหนักแล้วมาช่วยเราขายของที่ร้าน ก็อาจจะมายืนขายของเหนื่อยก็เลยไม่ได้คิดว่าแพ้วัคซีนเลย อยู่มาได้2 อาทิตย์แฟนเสียชีวิต เราก็
แฟนเสียชีวิตเลยเหรอฮะ
แฟนเสียชีวิตเลย คือเราใจเราคือแบบเสียเสาหลักแล้วเราไม่อยากจะทำอะไรแล้ว แต่ทีนี้เรามองไปเห็นหน้าลูกเรา2 คน มันยังเล็กอยู่มันยังหากินเองไม่เป็น เราก็เลยฮึดสู้ดีกว่า ทั้งที่ ใจเนี่ยมันไม่อยากทำอะไรแล้ว แต่มันต้องสู้เพราะลูกเรารอกินอยู่ เราก็กัดฟัน กัดฟันมาทำคนเดียวทำไปร้องไห้ไปเลยเพราะคิดถึงสามีด้วยเพราะ
ช่วงแรกๆใช่ไหมฮะ
ช่วงแรกๆทำไปร้องไห้ไปหั่นมันไปคนเดียวเนี่ยนั่งน้ำตาไหลเลย เพราะว่ามันเสียเสาหลักไปไม่มีกำลังใจแล้วลูกก็ยังเล็ก ทีนี้ทำไปทำไปเรื่อยๆเหมือนลูกค้าเยียวยาเหมือนเงินมันทำให้ลูกเราเฮ้ยยิ้มได้เว้ยจากที่มันแบบแม่พ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหน คิดถึงพ่อมันทำให้พอเราขายของมันมีเงินขึ้นมามันได้ พาลูกไปนั่นไปนี่ลูกก็ลืมความเสียใจได้บ้างเราก็ มันต้องอยู่ต่อมันจะมามัวจมอยู่กับความทุกข์ไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวไปเลยทีนี้ ก็ยังแบบใช้ชีวิต ค้าขายต่อสู้อยู่คนเดียวต้องเลี้ยงหลายชีวิตเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกน้องเลี้ยงคุณยายที่บ้าน ก็อยากจะให้เพื่อนๆที่เราแบ่งปันอาชีพให้ไปทำเนี่ยอยากจะให้ คิดเห็นเราเป็นตัวอย่าง จะได้สู้ว่าเราก็คนคนหนึ่งที่คนเดียวผู้หญิงคนเดียวตัวคนเดียวที่ ยังสามารถ เลี้ยงลูกน้องเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวได้ อยากให้ อาชีพนี้ให้แบบ มันยังมีอีกหลายตลาดที่ยังไม่มีแบบนี้อยากให้ลองทำกันดู ลองจากเล็กๆน้อยๆไปก่อนแต่ตอนนี้ช่วงนี้มันก็จะ ผลกระทบก็คือต้นทุนมันจะสูงหน่อยแต่ก็ลองดู เผื่อจะพลิกฟื้นชีวิต เผื่อครอบครัวอาจจะดีขึ้นเนาะ โอเคนะคะ
ขออนุญาตถอดแมสเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆบางคนที่สงสัยว่า30 บาทได้กี่ชิ้น40 บาทได้กี่ชิ้นวันนี้นะฮะผม อุดหนุนร้านพี่สุมาพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่าได้กี่ชิ้นกันแน่แต่พี่สุบอกไว้อย่างหนึ่งว่า ราคากี่ชิ้นบางทีมันไปวัดอย่างนั้นไม่ได้บางทีราคาต้นทุน ของมันฝรั่ง มันขึ้นลงนะครับบางทีเราก็อาจจะให้เยอะบางทีอาจจะได้น้อยแต่พี่สุให้คำนิยามของราคาว่า30 บาทนี่ก็คืออิ่มนะครับ40 บาทก็คือจุกนะครับแล้วก็50 บาทนี่ก็คือถ้ากินคนเดียวนะอ้วกเลยนะครับเนี่ยนะครับเยอะมากๆเลยนะ50 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูที่ราคา30 บาทก่อนนะครับ ถุงกระดาษนี้ราคา30 บาทนะครับทุกอย่างเป็นต้นทุนหมดเลยแม้แต่กระดาษเนี่ย อันละบาท20 ตังค์นะครับผมตีเป็นตัวเลขกลมๆนะบาท20 ตังค์เลยแพงนะแค่กระดาษเนี่ย นะครับนี้ได้ก็ได้ประมาณ6 ถึง 7 ชิ้นนะครับ30 บาท คือชิ้นใหญ่มากเลยนะทุกคน30 บาทซื้อเฟรนช์ฟรายได้ไม่กินอ่ะไม่ได้กินนะฮะเนี่ยนี่คือมันฝรั่งทอดนะครับ อันนี้40 บาทนะเพื่อนๆนี่40 บาทก็จะเยอะขึ้นมาหน่อย ก็คืออิ่มจุกนะฮะถ้ากินคนเดียวเนี่ยแบบข้าวไม่ต้องแล้วมือนี้ นะครับข้าวไม่ต้องแล้วมือนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณ9 ถึง 10 ชิ้นนะครับ พี่สุบอกแล้วว่ามันอาจจะไม่เหมือนกันทุกวันนะเพราะว่ามันอยู่ที่ชิ้น มันอยู่ที่ขนาดของไซส์ขนาดของชิ้นให้เพื่อนๆดูตามความเหมาะสมเลยนะครับ ถุงกระดาษนี้จะเป็น50 บาทเนี่ยผมว่ากินคนเดียวไม่หมดแน่นอนนะครับผมว่าดู ด้วยสายตาตอนนี้ประมาณ ผมว่าได้อยู่ประมาณ 15-16 ชิ้นนะ1ที่เอาไปไม่ได้นะฮะ ไม่ได้มานับแบบชิ้นเป๊ะๆขนาดนั้นแต่รวมคร่าวๆให้เพื่อนๆดูนะครับว่า มันอยู่ที่ประมาณสักกี่ชิ้นแต่ถ้าเพื่อนๆกินคนเดียวเนี่ยจุกแน่นอนเลยนะครับผม ชิ้นใหญ่มากด้วยนะฮะชิ้นใหญ่มากด้วยแต่บางทีบางถุงบางอะไรก็เจอชิ้นเล็กอาจจะได้มากกว่าปกตินะครับได้มากกว่าปกตินะครับและนี่ก็คือราคามันฝรั่งทอดกรอบของร้านพิสุนะครับอยู่ที่ ตำบลเสาธงหินอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับคำนิยามหนึ่งที่พี่สุก่อนทำการขายที่ตรงนี้นะครับก็จะมีคำนิยามว่า บางทีเราก็ไม่ต้องมองกำไรมากจนเกินไปนะครับลองให้ดูก่อนแล้วก็จะได้กลับคืนมา ยิ่งแกให้คำพูดเมื่อกี้ keyword สำคัญในการค้าขายของพี่สุนั่นก็คือว่ายิ่งให้ยิ่งได้นะครับสำหรับการมาของ SpeedFoods ครั้งนี้คงจะตอบคำถามเพื่อนๆในหลายๆคำถามให้หายข้อสงสัยไปได้นะครับว่าได้กี่ชิ้นนะครับใช้แป้งอะไรใช้ผสมน้ำอะไรนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่ ดูจากคลิปที่แล้วนะครับ EP 1นะสำหรับมันฝรั่งทอดกรอบของร้านพี่สุนะครับแล้วมาต่อยอดด้วยคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสร้างอาชีพได้นะครับและนี่ก็คือมันฝรั่งทอดกรอบที่ตลาดบางใหญ่นะตำบลเขาต้องหินอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับที่ผมพาเพื่อนๆทุกคนมาชมในวันนี้นะครับขอขอบคุณร้านพิสุเป็นอย่างมากที่ อนุญาตให้ SpeedFoods มาถ่ายทำนะครับขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันเทปใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม ผมอาจจะไม่ใช้ อันนี้นะแต่ลูกชิ้นนี้ใหญ่มากเลยเพื่อนๆใหญ่มากชิ้นเนี้ย ใหญ่กว่ากล้วยนะฮะใหญ่กว่ากล้วยทอดเลยนะครับ ใหญ่กว่ากล้วยทอดเยอะเลย มาเดี๋ยวมาชิมให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะครับ เนี่ย มาไหนๆก็มาแล้วก็ลองชิมดูแล้วกันนะฮะ รสชาติอร่อยจริงๆว่ะ ไม่ได้ชมหรือว่ายอนะแต่ว่ารสชาติแกอร่อยจริงๆ ขนาดฝนตกอ่ะคน นักเรียน คนทำงานแถวนั้นยังมายืนรอสุดยอดเลยร้านเนี้ยสุดยอดเลยฮะ ได้ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็แวะซื้อเลยฮะ มันอร่อยจริงๆอร่อยจริง อร่อยเนาะ ตัวผงมันอร่อยอ่ะผงอ่ะ อร่อยเหรอ อร่อยเฉยเลย
คุณก็อิ่มนะ
ไม่เกิน3ชิ้นหรอกอิ่มชิ้นใหญ่ขนาดเนี้ย <laughs>